อดีต CIA แฉ อิสราเอลบีบสหรัฐช่วยรบอิหร่าน ขู่ยิงนิวเคลียร์ถล่มเตหะรานราบ วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร Flash bigwar ตะลึงกันไปนะคะ เมื่ออดีตเจ้าหน้าที่ CIA กล่าวอ้างอย่างน่าตกใจเกี่ยวกับการกดดันของอิสราเอลต่อทรัมป์ในการเข้าร่วมโจมตีอิหร่านในสงคราม สิบสอง วัน เขาคือจอห์น คิริอากู คนนี้เป็นอดีตเจ้าหน้าที่ของสำนักงานข่าวกรองก็คือ CIA นั่นแหละค่ะของสหรัฐ เปิดเผยข้อ เอ่อที่ทำให้ตกตะลึงกันในหมู่ติดตามนักติดตามข่าวสารทั้งหลายนะคะ เขาให้สัมภาษณ์ล่าสุดเลย อ้างว่าอิสราเอลนั้นเตรียมคุกคามทางนิวเคลียร์อย่างไม่เคยเป็นมาก่อนต่ออิหร่าน และเอาเนี้ยไปขู่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐ บังคับให้เขาดำเนินการโจมตีทางทหารต่อโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่าน คือเขาพาดหัวประมาณว่าไม่รบก็เจอ nukes คือไม่ช่วยโจมตีอิหร่าน เขาก็จะแจก nuke ให้อิหร่าน คิริอากูให้สัมภาษณ์กับพอดแคสต์ของจูเลียนดูเรนะคะ เขาบอกว่าแหล่งข่าวกรองยืนยันกับเขาว่าอิสราเอลนั้นแจ้งต่อทรัมป์ในระหว่างการปรึกษาหารือแบบปิด คือเขาติดต่อกันตลอดเวลา ไม่ใช่ทำก่อนแล้วบอกอย่างที่มักจะมีการรายงานอย่างนั้น แต่จริงๆแล้วเขามีการติดต่อกันอย่างใกล้ชิดตลอดเวลา เขาบอกว่าอิสราเอลขู่ทรัมป์ว่าจะต้องใช้อาวุธนิวเคลียร์ หากสหรัฐปฏิเสธที่จะทิ้งระเบิดไซต์งานหรือบังเกอร์ใต้ดินของอิหร่าน เขาบอกว่าข้อความนั้นมันตรงไปตรงมาและชัดเจนว่าถ้าคุณไม่ลงมือทำเราจะลงมือทำ นั่นคืออิสราเอลใช้อำนาจนิวเคลียร์นั้นขู่ให้สหรัฐช่วยโจมตี ช่วยรบและก็ช่วยเจรจา หลังจากนั้นช่วยเจรจา ตามการตีความของเขาเองเขาบอกว่านี่เป็นภัยคุกคามที่ถือเป็นบรรทัดฐานในความสัมพันธ์ระหว่างพันธมิตรที่ใกล้ชิดทั้งสอง นั่นก็คือบรรทัดฐานอะไร นั่นคือใครใหญ่ใครสั่ง ตามที่เขาอ้างนะคะ ภัยคุกคามแบบนี้มีบทบาทสำคัญมากในการตัดสินใจของทรัมป์เพื่อสั่งโจมตีสถานที่นิวเคลียร์อิหร่าน นั่นก็คือมันให้รู้ซะบ้างว่าใครน่ะเป็นลูกพี่กันแน่ ใครสั่งใครกันแน่ จริงหรือไม่ค่อยสังเกตการดูนะคะ แต่คำขู่อันเนี้ยถ้า เออคุณเป็นลูกน้องคุณเป็นคนที่ต้องพึ่งอีกฝั่งหนึ่ง คุณจะกล้าขู่ไหม และคนที่ถูกลูกน้องหรือผู้ที่ต้องพึ่งตัวเองนั้นมาขู่ก็ต้องตบกลับสิคะอันนี้ทำให้อีกเลยทำทันทีเลยเขายังบอกอีกนะว่านี่คือสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนในประวัติศาสตร์ยุคใหม่จริงหรือพันธมิตรที่แทนที่จะมีเสถียรภาพกลับนำมาซึ่งความเสี่ยงต่อความขัดแย้งระดับโลกเสี่ยงอะไรกลัวที่ไหนจะทำสักอย่างไม่ช่วยก็ลุยเองอะไรประมาณนี้เขาเชื่อว่าความกลัวต่อปฏิกิริยาอิสราเอลที่ไม่สามารถควบคุมได้จะส่งผลลัพธ์ต่อการสู้รบพูดง่ายๆจะบานปลายแล้วก็มันก็เลยมีส่งผลความคิดของทรัมป์ทรัมป์อาจจะไม่อยากให้เล่นแรงแต่เมื่ออิสราเอลขู่ก็ต้องทำจริงหรือ คิริอากูเขาบอกว่าอิสราเอลนั้นกำลังเตรียมการโจมตีอิหร่านแม้จะไม่ได้รับความเห็นชอบของอเมริกาก็ไม่สนเขาบอกว่า เพิ่มความเสี่ยงที่การกระทำฝ่ายเดียวจะก่อให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ และทำให้หลายรัฐ เข้ามาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งคือมันไม่ใช่เดียวเดียวอิหร่านอิสราเอลแล้ว ทำเนียบขาวของสหรัฐปฏิเสธไม่แสดงความคิดเห็นนะคะสื่อยกหูถามฝั่งอิสราเอลก็เหมือนกัน ไม่ตอบโต้ไม่แถลงการตอบรับหรือปฏิเสธอย่างเป็นทางการแต่อย่างใด ปฏิเสธทำไมคะมันสะท้อนถึงความแข็งแกร่งและอำนาจและอิทธิพลเหนือสหรัฐด้วยซ้ำเหนือทรัมป์ด้วยซ้ำคิริอากูคนนี้เคยได้รับโทษจำคุกฐานเปิดเผยรายละเอียดโครงการทรมานนักโทษของ ซี ไอ เอ และตกเป็นจุดสนใจมานานหลายปีในฐานะผู้แจ้งเบาะแสที่โดดเด่นที่สุดของหนึ่งของอเมริกาเขาอ้างว่าข้อมูลที่เขากำลังพูดถึงนั้น เป็นแหล่งข่าวระดับสูงของชุมชนข่าวกรองแหม วี ไอ พี ผู้นำระดับสูงของเพนตากอนหรือ ซี ไอ เอ บอกอะไรอ่ะแน่ใจเหรอว่ามันเป็นตามนั้นการออกมาพูดของอดีต ซี ไอ เอ คนนี้ตอกย้ำว่าอิสราเอลนั้นมีอาวุธนิวเคลียร์ และสามารถใช้ได้อย่างอิสระด้วยหลายๆคนก็บอกว่าอาวุธทั้งหลายที่สหรัฐขายให้เนี่ย จะต้องผ่านการเห็นชอบเพราะถ้าไม่ปลดล็อกโดยอเมริกาก็จะใช้ไม่ได้นั่นแปลว่ากรณีอิสราเอลนั้นไม่จริงอิสราเอลสามารถใช้นิวเคลียร์ได้โดยอิสระกลุ่มวิจัยของสหรัฐที่สนับสนุนอิสราเอลนะคะเอ่อก็เคลื่อนไหวสอดคล้องเลย เอฟ ดี ดี WinF หรือ วี ดับเบิลยู ไอ เอ็น อี พี WinF นี่เป็น พูดง่ายๆเป็นกลุ่มที่ บอกว่าเป็นกลุ่มวิจัยนะคะแต่ที่จริงเขาอยู่ภายใต้การสนับสนุนของ ไอ แพค กลุ่มล็อบบี้ยิสต์ของยิวที่อเมริกากำลังเตรียมเหตุผลทางอุดมการณ์และนโยบายในการรุกรานอิหร่านครั้งใหม่ มีเป้าหมายอะไร เพื่อจะแยกเตหะรานออกจากพันธมิตรต่อต้านทุกวันนี้พยายามตรึงอิหร่านด้วยการทูตเศรษฐกิจพอเดียวตัวเองทำคนเดียวไม่พอสหรัฐไปดึง อี สาม อี สาม ก็คืออังกฤษฝรั่งเศสเยอรมนี ตัวตึงนาโต้ที่อาละวาดอยู่แถวๆยุโรปอ่ะก็อาละวาดแถวนี้ด้วยนั่นคือ ทั้งนาโต้ อี ยู อเมริกามันก้อนเดียวกันค่ะไอ้ที่เห็นตีกันไปตีกันมาเนี่ยมันฉากให้เราดู แต่โดยเนื้อแท้ของยุทธศาสตร์ของเขาน่ะ มันอันเดียวกัน แล้วก็เป็นเครือข่ายโยงใยเชื้อสายเดียวกันทั้งหมดทั้งปวง การที่อิสราเอลมีนิวเคลียร์แล้วใช้ได้อย่างอิสระ แล้วก็พร้อมที่จะใช้มันถ้าเพลี่ยงพล้ำมันสอดคล้องกับการพยายามล็อบบี้ว่ามันมีความจำเป็นต้องต่อต้านอิหร่านต้องแยกอิหร่านจากอิรักแยกเลบานอนทำลายกลุ่มฮิสบุลลอฮ์อะไรเหล่านี้ให้อ่อนแอ เป้าหมายเพื่ออะไร ทำแบบนี้ก็เพื่อรักษาอิทธิพลของสหรัฐและอิสราเอลในตะวันออกกลางนั่นเองนอกจากรักษาอิทธิพลขยายอิทธิพล คือเดิมนั้นคนก็เกรงใจอยู่แล้วแต่คราวนี้กินรวบ มันยังยืนยันอีกว่าอิสราเอลเดียวๆนะไม่สามารถเอาชนะ หรือต่ออิหร่านหรือทำสงครามรอบทิศได้หรอก หากไม่ได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐดังนั้นไม่ว่าเหตุผลอะไรหรือการพาดหัวข่าวอย่างไรว่าสหรัฐนั้นไม่ค่อยเต็มใจที่จะโจมตีอิหร่านหรือทำสงครามในตะวันออกกลาง มันไม่น่าจะจริงค่ะ เพราะว่าความจริงเชิงประจักษ์มันย้อนแย้ง
จับตาสถานการณ์โลก เท่าทันทุกเหตุการณ์ สู่การเตรียมรับมือ
ปัญหาที่คาใจของคนไทยในขณะนี้ก็คือนะครับว่าถ้าไทยรบกับกัมพูชาครั้งใหม่นี้ครับจะเป็นชนวนให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือไม่ครับย่อมขึ้นอยู่กับปัจจัยสามข้อด้วยกันนะครับสำหรับข้อที่หนึ่งนะครับถ้ารบกันนานเกินไปนับเดือนหรือว่ามากกว่าสามเดือนขึ้นไปนี่ครับทั้งสองฝ่ายต้องหาทางระดมอาวุธหรือปัจจัยอื่นมาต่อสู้กันซึ่งโอกาสที่จะบานปลายกลายเป็นชนวนสงครามโลกครั้งที่สามก็มีความเป็นไปได้นะครับส่วนข้อที่สองนะครับความรุนแรงในการรบถ้าทั้งสองฝ่ายต่างใช้อาวุธเข้าต่อสู้กันอย่างรุนแรงความสูญเสียจะมีมากขึ้นนะครับก็จะทำให้ส่งผลกระทบต่อเวทีโลกหรือทำให้นานาชาติเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแม้กระทั่งประเทศข้างเคียงก็เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยมากขึ้นและข้อที่สามนะครับคือมหาอำนาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนข้อนี้สำคัญเพราะว่ามหาอำนาจนั้นกำลังแข่งขันกันหามิตรความได้เปรียบท่านในแง่ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีและช่องทางความได้เปรียบอื่นดังนั้นทุกประเทศจะเร่งรีบหรือหาโอกาสเข้ามาเกี่ยวข้องหรือแทรกแซงทันทีถ้า มีสงครามเกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชา เพราะสงครามคือภัยที่ทุกคนทุกวัยทั้งชุมชนสถานศึกษาห้องสมุดไม่ควรมองข้าม วันนี้สำคัญที่สุด
หนังสือเล่มนี้อาจเปลี่ยนอนาคตของใครบางคน ส่งต่อไปยังห้องสมุดโรงเรียน หรือชุมชนที่ยังขาดแคลน คุณได้อ่านเด็กๆ ได้โอกาสจุดชนวน สงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวาอากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดย คุณสนธิยาน ชื่นฤทัยในธรรม โปรโมชั่นพิเศษ หนังสือ สิบห้า เล่ม เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เฉลี่ยเล่มละ หนึ่งร้อยสามสิบสอง บาทเท่านั้น พิเศษ ส่งฟรีถึงโรงเรียนหรือห้องสมุด